คลิปนี้ก็จะเป็น gameplay เล่นโหมด Operation นะครับผมหรือว่าเข้าไปเอาของออกเนาะก็จะมีทั้งหมด สาม ด่านเลยนะครับ มี Zero มี Barricade แล้วก็มี Space City แต่การเล่นของผมที่จะเอามาให้ดูเนี่ยไม่ได้เน้นสนุกมากหรือว่าเวอร์วังมากนะครับผมเป็นแนวทางการเล่นสำหรับคนที่อาจจะยิงไม่ได้เยอะนะครับผมก็เป็นแนวทางว่าเรายิงน้อยแต่เราจะออกให้ได้แบบตาละล้านสองล้านต้องทำอย่างไรเนาะอ่ะผมเปิดประวัติของผมให้ดูก่อน ประวัติของผมก็ มันก็ออกมันก็มีไม่ถึงล้านมีไหมมีครับเห็นไหมอย่างหกแสนสามแสนแต่ว่าถ้าออกได้ก็จะมีเห็นไหมครับล้านหนึ่งล้านเจ็ดสองล้านสองล้านแต่ว่าก็ไม่ใช่ออกได้ทุกตาเห็นไหมครับมันก็อย่างล่าสุดก็มีขาวบ้างตาหนึ่งหรือว่าอันนี้เจอโปรเนาะอันนี้ไปผมไป hard แล้วเจอโปรนะครับผมก็อันนี้ขาวเนี่ยแต่ว่าถ้าออก hard ก็มีอย่างออก hard สี่ล้านห้าผมฆ่าไปแค่สองตัวหรือว่าออกสามล้านก็ฆ่าไปแค่สองตัวเองครับถ้าเล่นปกติก็สองล้านสองล้านล้านหนึ่งสองล้านเนี่ยครับคือทุกแทบแทบแทบทุกตาจะการันตีว่าออกมากกว่าล้านหนึ่งโดยที่ไม่อาจจะไม่ได้ยิงแบบต้องยิง เจ็ดแปด ตัวนะครับผมก็ยิงแค่สองตัวสามตัวก็สามารถออกได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าเออแล้วก็ก่อนไปดูนะครับผมคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะหยาบคายมากผมตัดเสร็จแล้วผมยังรู้สึกว่ามันหยาบคายเกินไปเนาะผมก็รู้สึกผิดกับตัวเองเหมือนกันถ้าใครดูแล้วอยากให้ผมทำคลิปอย่างนี้ต่อไปอ่าอยากให้มีคลิปหน้าแล้วก่อนก็คอมเมนต์มาแล้วผมจะปรับวิธีการพูดลงแต่ว่าต้องบอกไปก่อนว่าที่ผมพูดหยาบเพราะว่าผมเล่นกับตี้ผมก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะครับผมแต่ว่าบอกก่อนเข้าไปดูนะถ้าใครรับกับคำหยาบไม่ได้ผมแนะนำอย่ากดเข้าไปดูเนาะเพราะว่าคำหยาบมาทั้งคลิปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู gameplay กันเลยดีกว่าครับ
Where are you going?
ตัวเดียวใช่ไหม
L สองแล้ว
เออ
ไปโทไปโท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างมาแล้ว
I'm here with a mission.
ศพกรเป็นไงของแดงมาทั้งตัวปะ
แดงขึ้นแดง
อื
จะแกล้งอะดิ
ม ส่วนเขียวไอ้เหี้ยหนูหนูอะไรเลยเจ็บแล้ว
Better check the surroundings
ลูน่าตัวเอ้ยอูรูรูตัวหนึ่งนะ
No more hiding.
สวยสวยหนูเบิร์ด
รู้หนักไปนี่
Found something interesting here.
เขียวอือ
มันเก็บมาหมดแล้วของป้าของเขียวอะไรก็ไม่รู้
อ่ะเต
ยังมีคีย์การ์ดมันรูดด้วย ผมแม่งรูดห้องคีย์การ์ดหมดเลยเฮีย
ฟาร์มแบบนี้โดยเฉพาะ
แบบนี้มันก็รวยจริงอ่ะเส้นออกของแดงแม่งเยอะสุดแล้วผมว่า
แบบไหนล่ะครับ
แบบแบงเกตครับ
เสียงใครวะ
มาไม่เคยจะได้เลย
คริสโต
เสียงผมเอง ผมอยู่ในห้องตั้งนานแล้ว
ออก
เฮ้ยเราเราเรามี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 คนมีคนมีคน
เฮ้ย
ทางทางทางที่เรามาทางที่เรามา
นะครับ
เนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ใช่ไหม
ใช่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 
กี่ตัวเสียง
ปีนเกาะเกาะแล้วเกาะแล้วได้ยินเสียงเดียว
ล็อกให้อยู่ครับ ตรงนี้คือทางมาใช่ปะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ทางที่เรามา
มีเสียงเพิ่มมีเสียงเพิ่มรอมันขึ้นมาก็ได้
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
โอ้โห
โดนหัว
Current's flowing.
หมวกทองนะ
เหมือนเซ็ตทองเลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่หมวกทอง
Trust me, I won't miss a beat. Enemy right there. Throwing grenade.
ท้ายก่อแตก
There has been a break-in. All security personnel on high alert.
เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์
Warning, there has been a break-in.
ก่อแดงกูแตก
All security personnel on high alert.
ดึงมาแล้วตีหนึ่ง
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
มีก่อแดงก็แตกเลยไอ้เหี้ยก่อแดงมาสิบสดีวะเกี่ยว
เอ่อทองครับ
เออยิงก็เจ็บแม่งไม่ตาย
ก็ทอง มันเกือบเกือบใหม่อ่ะ ยิงโดนหัวมันอย่างเดียวโถหัว เกาะแตกว่าน่ะเกาะทอง เกาะอะไรวะ
ผมมีที่ซ่อมพี่
มันแบบเกือบเต็มเลยแบบว่า
โอ้นี่ก่อนยิงก่อนระเบิดเลย
อืมนี่แบบคือแบบ โดนเกาะนัดเดียวมั้งหมวกทองอ่ะเอ้ยเซ็ตทองอ่ะแต่เกาะโดนยิงแค่นัดเดียวมั้ง
ไปแล้ว จ่อจ่อจ่อ
เห็นของแดงโผล่แล้วเมื่อกี้
นั่นน่ะสิ
เย็นมาไม่เคยได้ของจากไอ้เหี้ยนี่เลย
ได้บ่อยเอ้ย
เนี่ยนะ
ได้
ได้บ่อยนะ
ได้เออได้บ่อย
ไม่ไม่เคยได้ไม่เคยเอ้ยเคยได้รอบเดียว ได้จรวดจากถังขยะตรงจุดเกิดที่เรายิงคนตาย
ว่าเดี๋ยวฟะ
เคยได้แค่นั้นเลยแบบเนี้ยที่เหลือไม่เคยได้เหี้ยอะไรเลย
ข้างในเนี่ย
ได้เยอะมากได้ปืนแดงได้รถถังได้แบบสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
อันนี้คือบอกหรือหรืออวด
บอกบอกครับ
เล่าสู่เล่าสู่กันฟัง
ไม่เดี๋ยวเมื่อก่อนผมซื้อคีย์การ์ดมารุ่นแบบนี้เยอะไง
ดวงกุดจัด คนอื่นฟ้าแม่งได้ของแดงกันโคมโคมเฮียกูแม่งฟ้าฟ้าฟ้าม่วง
เนี่ยตาเนี้ยห้าล้าน
มันแบบ รวยมากมาเป็นหนูอย่างเดียวเลยแบบเนี้ย ออกกันนะเจอกัน
เป้าเนี่ยดูดิ
Someone need this?
เออดวงดีจังวะ ไม่ได้ดี
เออ
ดูดิ
Anyone need this?
อะไรวะมาร์กอะไรวะ
ทองเขียว
นี่แผ่นไม้แผ่นไม้
สามล้านแล้ว
จีหนูอะ
นี่ไง
Found something interesting
ไม่ฟาร์มกล่อง
แอร์ดรอป ไปแล้ว แอร์เดอร์
ขาผมพอดีอ่ะ
เปิดไปแล้ว
เฮ้ยได้เบอร์แปดไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออได้เบอร์แปด จะทิ้งที่ตอนยังไม่ได้ยังไม่ท้ายเกม
เออเฮลิคอปเตอร์
มีคนรับไปนี่ด็อกเตอร์
เออว่ะ ลองมาฝั่งซ้ายดิพี่งั้น
ใช่ใช่
ตอนดักยิงมันปะล่ะ
เออดักยิงมันก็ได้ แล้วเราค่อยปล้นด็อกเตอร์เปิดเซฟพีสองตู้โอ้โห
แล้วก็ออก
เงา
ไปรอข้าง
ไปรอข้างในดีกว่าไป
เออไปรอข้างในเลยง่ายเลย
ถ้ามันทะเลาะกับบอทไป
โอ้ เก็บออกไงหมดในตานี้ไอ้เหี้ย
อ๋อดิ
ฮะไม่ไม่ใส่ละ เคฟไปแล้ว สแกนดิสแกนดิรออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่นู่นสองตัวเลย
วางมุมนี้นะปีนได้นะ
ระวังระวังระวัง ตัวซองเกาะแดงเล่นแล้วไอ้เหี้ย ตอนแรกว่าจะไม่ซ่อม
เฮ้ยมันพุ่งออกมาได้ด้วยเหรอ
น็อกหนึ่ง
ใช่พี่ก็บอกแล้วไงว่ามันได้
คานกลับไปคานกลับไปคานกลับไป
คันกลับคันกลับคันกลับ
ดีเสร็จ อีกตัวนึงเป็นอูรูลูสแกนอีกกี่วิ
แค่เหรอหนึ่งนะ
เออ
อีกสิบเก้า
น้องอีกหนึ่ง
อยู่ขวาปะตัวท้าย
ข้างหน้าข้างหน้า
สวย แล้วด็อกเตอร์อ่ะมันไม่เห็นไปเลยอ่ะ อันนี้
เราวิ่งเข้าไปอะดิ รอพักนึงนะ ยังไม่ต้องทำให้มันล้มดูดิเดี๋ยวมันแล้วก็ชุบมันขึ้นมา มีใครยิงมันปะ
ไม่มี
เปิดเซฟแล้ว
พี่ทำอะไรมันอ่ะ
มันล้มไปแล้วนี่แต่มันบั๊กเหรอ พี่อุ้มมันได้ขนาดที่มันยืนอยู่
โหเหี้ยของเขียวแม่งไอของฟ้าแม่งเต็มกระเป๋าเลยเวน
น่าจะบั๊กก่อนด็อกเตอร์
มันเซ็ตทองเลยว่าบ้าอยู่จัง โอ้มันดีมาก
ตัวผมนะ
อยู่ของใครอะโยนให้อยู่
โอ้โห
ด็อกเตอร์บั๊ก มันล้มไปแล้วแต่บั๊กว่ามันยังยืนอยู่
เราเราได้ไหม เกี่ยวก่อนได้นะไปตาม
ทองเต็มเลย ขโมย เอาไม่เอาก่อนเหรอ
ไม่เอาไปสามเกี่ยวเลย
อุ้มแม่งมาแทน สองนาทีได้อยู่
เอาทองเหลือพี่ ผมยิงโง่นะ
งงมาก
เอาเท่าไหร่อ่ะ
สี่ล้าน
ไปดีกว่าล้านเจ็ด
ของเหลือเต็มเลยสมมติว่าของเหลือเต็มเลย
หวานกัน
The eggs in the basket. Welcome back.
That was nerve-wracking.
ไม่ตายก็เลิกกัน
ผมไม่มีโอกาสให้ เอ็ม เจ็ด อีกต่อไปแล้ว
เฮีย
ผมกับมันเป็นเพียงแค่อดีต
ปืนมันหมา
เฮ้ยมีคนเข้า
ข้อไหนพี่ไม่เนาะ
เออ
ได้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 
เข้าไปแล้ว
เข้าไปเพื่อน
เด็กขับรถขับไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ได้ รถมันใหญ่เข้าขี่ไม่ได้
ชื่อ
ขอโทษ โอ้ยเฮียกรอยู่นู่นแล้วพี่ ไม่ยิงกรเนี่ย
หนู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  หนูจิ๊ดจิ๊ด
จักจักรักจริง
Watching. Reloading. Cover me.
แฮกคอตัวหนึ่งลูน่าตัวหนึ่ง
ๆอ่ะ
อีกสองตัวไม่แฮกคอก็ลูน่า มันจะเป็นแฮกคอตัวหนึ่งเหมือนปามีดตอนเข้ามา
โอ้โห
เซตหนูเซตหนู
โอ้ท่อ
เซตหนูเซตหนู
ยังไม่มีพื้น
รอลงแค่
กลางอากาศ มันตายกลางอากาศ
ออกร่วง ไม่ส่งหมอด้วย
ไอ้นี่
ว่า
ฟาดพื้นเลย
พอแล้วที่ที่มืออยู่ก็พอที่ที่ถืออยู่นี่ก็พอ
เรียกเพื่อนเข้ามาทีมแล้ว
ไอ้ทีเขาเต็มแล้ว
มันคือเซ็ตตัวเหรอวะมันมีสไนให้เราบอกเดียว เอ๋
ตัวครับผมก็ทนาย ศพไปไหนวะกูยิงตายกลางอากาศ อ๋อศพตกมาข้างล่าง อุ้ย
Found something interesting here.
เฮียเซ็ตทองเต็มนะ ร้อยห้าว่าได้จะกล่องมาแน่เลยเฮียแม่งดูดิว่าเราเกาะว่าเราเกาะไว้เนี่ยไอ้เฮีย
ไม่เจอบอทยิง
ไอ้ดอกดอก
มันเสียงยิงเมเจอร์
เอออาจจะเป็นน้ำ
ใช่พี่
ไม่เก็บไว้ดอกก่อนพี่
น่าจะได้หน่วงมากกว่า
เฮียไม่อยากเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวตุย
หน้าที่แยกเลยเป็นหน้าที่ของผมอะ แยกไปตายอะ ผมถนัด เฮ้ยมีคนล็อกเก็ต
Enemy located.
มันเห็นผมแล้ว
Heading to this place.
ไอ้เหี้ยแม่งหน้าด้านเกิน
ทำไมมันเก็บเหรอ
เออ
ไม่น่าหมด
โดนขามาตรงนั้นโดนขาโดนขา เฮ้ยแต่ว่าสแกนจากไหนไม่รู้นะ
<laughs> ใช่สแกนจากแอดแอดมินแอดมินหรือไม่เจ๊
แกจากเมเจอร์ มินนะพี่
ใช่
ไม่รู้อะ
น่าจะแอดมินนะ
โอเคโอเค
เสียงยิงเสียงมาจากซ้ายอ่ะ
เหี้ยโดนยิง
นี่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  ไม่พี่โปบัง ก้อนหินนี่ตัวหนึ่งครับชิดรั้วตัวหนึ่ง คอนเทนเนอร์ มาดิสัตว์ อยู่นี่
Let's go here.
รถสบาราเฮ่ตัวหนึ่ง
ออกขวาแล้วคอนคอนออกขวาแล้ว
อ้าว สองดีมึงสัตว์ คือมัน
จะอ้อมไม่ได้อ้อมละเฮียทีมกูเอาเกิน
อู้ยหัวแตกเลยกู
ตรงไหนวะพี่
นั่นแหละปากท่อเลยอ่ะ
เนอร์
Watch out for ambushes. Found them.
เฮ้ยสามตัวนี่โคลตี้กับอูรูลูนะ
ก็คุณตี้ไงตัวนั้นตายเลย
โรตี้อูลูยิงเอาไว้เลย
เอ้าแล้วที่ยิงน็อกไอ้จ่องนั้นไม่ได้คิวใช่ไหม
โอเคโอเค ดึงละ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 มันดึงละ
เอาชิบหายละทั้งนั้นชิบหายจริง
อยู่ข้างใน
ชุบไงวะเนี่ย
ชุบไม่ได้ต้องเล่น
เฮ้ยเกีย
Target located.
อ่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นขวาขวามุมมุมกำแพงฝั่งมุมกำแพง สุดสุดทางอ่ะ
Enemy located.
ระวังคุมกำแพงยิงฟรีอะต้องรอก่อนอ่ะเกียร์จะเพิ่งโผล่อะ
ได้
ตรงนี้มันเห็นบัว
ไม่น่ากล้าพลิกคอนแล้ว
หายไปแล้ว หายแล้วหายแล้วหายแล้วมัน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 กลับเข้าไปแล้วไม่อยู่แล้ว ชุบได้วะมันซ้ำพี่ตรงเนี้ย
ตรงไหนยิงกูวะเกียร์ตรงไหน
ข้างใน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 ท่อข้างในท่อเหล็ก
นอนนอนริมริมริมเขา
ในท่อเหล็กยิงออกมา ในคอนเหล็กคอนเหล็กอ่ะคอนแดง ข้างในคอนแดง
ว่าชา
เกียร์หาย
Better check the surroundings first. Enemy located.
โอ้
ถ้าจะอุ้มก็ต้องให้ไอ้ กรมันไปชินแล้วโยนทีโฟดักอ่ะ
ต้องให้เกียร์ช็อตต้องให้เกียร์ช็อตด้วยเหรอ
ใช่ใช่ช็อตแล้วก็ทีโฟดักอ่ะ
ใช่ใช่ ดาวอยู่เนื้อหนึ่ง
ระวัง มันเอเค
แป๊บนึงก่อนขอระเบิดลูก
สแกนใครนะ
สแกนมัน
Grenade out! Watching.
เฮ้ยมันออกฝั่งนู้นว่ะออกมุมนู้น
โอ้โธ่มันยิงกูไม่โดนไอ้ควาย
Be sharper.
ออนผักดู
เอาเข้าไปก่อน
หน้าพี่
เรื่องหนึ่ง
แตก
วิ ออนแอบไว้ก่อน ห้า
เออ
สาม ศูนย์
Thank God you're here.
ใส่ลูกแป๊บ
ข้างในโล ข้างในโลข้างในโลแล้ว
มีระเบิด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 
เออ
ไปทู
Trust me, I won't miss a beat.
โดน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 โอ้โห
วิ่ง ใจเย็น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 เลยใจเย็นเลย
โอ้
เราได้เปรียบอยู่
ฮิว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 แป๊บนึง หนึ่งพี่
บักดักสโมกแล้วออกมามันจะออกมามันจะออกมา
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวไอ้เนี่ยไอ้นั่นผมได้คิวแล้ว
ยังยังยัง
ต้องรีบเล่นนะเนี่ยเดี๋ยวมีที่อื่นมาเมื่อกี้มีสแกนมา เฮียระเบิดเป็นกูเลือดร้อยสัตว์
พี่ดึงใช่
ข้างในข้างใน ข้างใน
สแกนใครเนี่ย
ซ้ายมือ
สแกนมัน
ประมาณวันวันวันข้าง ในซ้ายมือ
Thanks a lot.
เดี๋ยวตีใหม่อะเนี่ยมันชุบกันแล้วเหรอผมได้คิวนี่
ใช่ใช่ใช่
ยัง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 
ข้างในซ้ายมือคือตีใหม่นะ
เออน่าจะใช่ใช่
ตายตายไว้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 
ตีใหม่มาตีใหม่มา
วิ่งมาชิดละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันงห้ามเลือกกัน
ต้อง
รอรอรีรีพร้อมค่อยเข้า
ทำนะพี่ มา ไม่คุยเลยน่ะ
Watch out for ambush. Hostiles detected.
โดนไหมพี่
โดนโดน
Frag out!
ไปดู นะครับ
วิญญาณลูกม่วงยิงกู
โอ้ท่อ
ไอ้เหี้ยตัวนั้นแม่งยิงโคตรเจ็บกูนึกว่ากูได้คิวไอ้เหี้ยเกียร์ได้เฉย
ฮะเฮ้ย
ไอ้ตัวไอ้ตัวเรา
ไม่เครดิตกันหน่อยเหรอ
เนาะก็ก็ก็เกียร์ก็ยิงได้ก็เอาไปสิแต่บอกว่าผมยิงเจ็บเฉยแบบผมยิงโคตรหนักเลย
เก็บของมันก่อน
ดูศพมันก่อน ซี ไอสามแสน
นี่ยาผมหมดเลยเว้ยพี่
เนี่ย
โน้ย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 
เจ้าผมผมเห็นเส้นกระสุนที่มันอยู่
ทับร้อย
หนึ่งวีสาม ทับร้อยเอ้า
เกาะทองศูนย์ทับเก้าห้าศพไม่ได้เก็บกัน
ไม่ใช่
ผมทิ้งพี่ผมทิ้งไป
อยู่ในศพ
เพราะว่า เพราะว่าผมได้เกาะร้อยห้ามาไงแล้วผมซ่อมทับศูนย์เก้าห้าทนโดนยิงรอบนึงผมก็ทิ้งเลย
แต่ว่าศูนย์ทับเก้าห้าครับ ไหนอะพี่หาไม่เจอเลย
ตรงตกศพก่อนถึงทางออกอะขวามืออะอยู่ข้างในศพข้างในเลี้ยวซ้ายมือแล้วเนี่ยเออแถวนั้นแหละ ต้องหา
ไหนวะก่อนหาไม่เจอวะ
แถวนั้นอะมันจะมีสองศพอะแถวที่ยังอยู่อะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เจอ ทับเก้าห้าไม่ได้ไม่มี ล้านติด โอ้ ดิน มาทำอะไรอะ
ขายของดิ
โอ้อยากรีเกมเกมเลทแบบ
รีดิตัวไปนอนแล้วก็รี
เนี่ยรีก่อนได้ปะ
เออก็รีไปดิ ยี่สิบนาที ให้มันโหลดก่อนแล้ว
รีเกมครับ นี่นะ
อยู่บนหัวเราแล้วเนี่ย
รอมันลงมาพี่
มันอยู่เชื่อมแล้วนะ
รอมันลงมา
เดี๋ยวพี่ย่องไปรอข้างล่างให้แล้วกันนะวะ
อืม
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ดีกว่า
แล้วแต่พี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยมาบนหัวพี่แล้ว
นิ่งไว้
มันจะลงมา
เออเออนิ่งไว้นิ่งไว้ ล็อกหนึ่ง รอเกียร์รอเกียร์
มาเสียงเดียวเลย
อีกตัวนึงกำลังวิ่งมา
พี่รอปาดให้ ถ้ามันยัดเองอ่ะพี่ยิงหลังให้ กินยาแล้ว
ดึงมา สองตัวพี่
ใช่
เกียร์ ด่วน
ด่วนด่วนเลย
จอยกลับ
เฮ้ยเหมือนลงมาแล้วด้วยกำลังจะลงมานะ
อืม มันง้างเน็ต
เบรกให้แล้วพี่เบรกให้แล้ว
อืมตอนน้องซีโฟใกล้เจอเหมือนกัน
มันอยู่ไหน
บันไดบันไดเกียร์สโมคใครนะพี่ สองหนึ่งเกียร์ เกียร์เอ้ามาแล้วไม่ใช่เหรอมันไม่เห็นพี่
ยังยัง
เจ็บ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 พี่หลังนี้หลังนี้เจ็บมาก โอ้ไอ้เหี้ยก็ก็คือตัวมันไม่ขึ้นนั้นแล้วอ่ะ
เนี่ยเพิ่งมา
มันเชื่อมาแล้วไงแต่ภาพยังไม่มา
เออมันเพิ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอง
Thanks to you.
ยิงแล้ว พี่เปล่าทางไหน
Found something interesting here.
อืม
เหี้ยมันมีคนมาเต็มเลยสัตว์
คนละคนละตีไก่เสียงที่เราได้ยินนะระวัง
โอเคไอ้ที่ที่น่ะออกไปแล้วออกไปแล้ว
ที่ไหนมันออกเปล่าได้ตัวเดียวนี่
มันออกไปแล้วคนที่โดนแบนมั้งเพื่อนคนที่โดนแบนปะ
ไม่รู้วะเป็นไปได้
เราวิ่งมาปิดมาเช็คปะเอาทองเอาปะ
ไม่เอาแต่ขอคัดของมาแป๊บนึง
เดี๋ยวเอ้ยแล้วไอ้ศพนี้มันมีอะไรวะ
ศพแรกยังไม่ยังยังยังไม่
เออ ไม่ไม่ไม่ถึงไม่มันมันมีอะไรบ้างพี่แค่อยากรู้เฉยมัน
ที่ลงไป
อ๋อ
ไม่มีอะไรที่พี่ดูอะมีแต่ยาโง่ๆกับ
ผมยกเป๋ามา
เออน่าจะไก่จัดตัวเนี้ย
นี่นี่นี่นั่นพี่เอาอันนี้ไปก็พี่เอาไอ้เปล่าไปดีกว่าราคามันเท่ากัน
พี่เต็มแล้วเอาเลยแบ่งกันเลยเออพี่เป่ามึงเป่าเลย
เอาเต็มเอา พี่เอาพี่เอาทนายไปได้ปะ
ฮะ
ทนายเอาไปเลย
อุ้ยบาเดียวไม่เอาเหรอ
หนึ่งขอเลือกก่อน
เห็นอยู่ที่พื้น เอาเอาไอ้
โอ้ยกูต้องเป็นแนวขาหัก
สไนเหรอ
เออกระสุนใส่ไปพี่ใส่ไปเต็ม
เออไม่เอาก็ได้พี่เอาของแต่งเดียวพอแล้ว
อีกนี่ไม่เอาใช่ไหมผมไม่เก็บ
อืมมีไหมครับ
ไม่มีเราได้บิกแล้ว
แป๊บนึงนะพี่ขัดของ
เราจรวดแม่งเลย ให้เราจรวดทิ้งไว้ไหมอีกหนึ่งนาที
ได้นะพี่
จะเอา ซี ไอ กลับวะ ถอดของ ตรงไหนพี่
ตายเลยเชีย
ตายเลยอะไรของมันวะ
อยู่ที่กูบ้าง
เหี้ยอะไร
โอเคเสร็จแล้วพี่
ไม่ไว้เลยตัวเนี้ย
ตรงนี้ตีหนึ่งตีโปรแล้วก็ตรงนี้ตีตัวจริง
This way.
ที่นี่ยังรวย
ผู้รอดชีวิตเหรอ
รวยจริง
เฮียปืน
ดีไอสองกระบอก
ปืนเป็นเป่า
ไม่นี่
ครับว่า
พาไปเทเลนหน่อยจะไปดูการ
ได้ครับ
ไม่มีอะไรเลยทั้งเนื้อตัวมีหมวกสี่ใบอีกสองอัน
แป๊บนึง
มีบิกนะเราตอนนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวผมรูดคีย์การ์ดเสร็จผมวิ่งไป
Mandelbrick duplication is active. Grab a copy now.
ครับ อุ้ย
เก็บตรงนี้
วิ่งมาแล้วโดนถีบกระเด็น
The eggs in the basket. Welcome back.
That was nerve-wracking.
มีวันดัด เข้านี่หว่า ปลายเลเซอร์ What the fuck